สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าผมเขยอีสานใต้ครับ อ่าครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับผมก็มาพบกับท่านผู้ชมทุกๆคนเนาะครับหลังจากที่ว่าหวยออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับอ่ามื้อนี้ผมก็ชวนกบหน้ามากินหมูกระทะครับ อ่าที่ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งมื้อวานนี้เนาะครับ หลังจากที่หลังจากที่หวยออกฝนมันตกแห้งไฟดับครับก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปครับ
ฝนมันตกแห้ง
อ่ามื้อนี้ก็ชวนกบหน้ามากินหมูกระทะครับก็ถูกหวยคือเก่าล่ะครับ ถูกแต่บ่ถูกหลายครับ ก็บ่ถูกหลายก็เลยอยากมา อ่าเว้าให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ได้ฟังนำครับ นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับ อันนี้ก็เลขเลข เลขที่ อ่าผมซื้อให้เมียผมซื้อครับ อันนี้ครับ ก็คืองวดที่แล้วนี่ผมก็ถูกถูกหวยหาใบครับ ถูกหวยหาใบ แล้วก็ งวดนี้ผมก็ เอิ้นง่ายๆว่าอหยังก็
ยาม
ยามยามครับ ยามเนาะ
ก็เลยซื้อชุดสี่ใบ
ผมเอ่อปกติปกติผมสิเป็นคนบ่ค่อยซื้อหวยนะครับก็ไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดหวย อยู่อ่าสถานที่ใดส่วนมากนี่ครับ คนนี้สิเป็นคนซื้อตลอดครับ
เขาเขาไม่ได้ถือตังค์เพราะเขาไม่มีโอกาสได้ซื้อ
ครับ แต่นี่
อันนี้เขามาขายแผงเดียวแหละแผงใหญ่ก็ หนูซื้ออยู่เขาก็มาดึงเอานะหนูก็เลยจ่ายเงินให้
ครับนี่เขาจ่ายจ่ายเงินให้ครับ นี่หวยหวยก็ มันก็นี่ครับให้เบิ่งมอๆเนาะครับ อันนี้ครับ อันนี้มันออกสองสี่สี่เก้าเนาะครับ
อืม
สองสี่เก้าแต่เลขท้ายที่ว่าที่ว่าสองตัวมันออกสี่สี่เก้าเนาะครับ มันก็บ่ถูกเนาะครับ อันนี้ครับ แล้วมันมาถูกอ่า ตัวหน้าสามสามตัวหน้าครับนี่สองแปดห้าครับ สองแปดห้าครับก็ถือว่าโชคดีไปครับ ผมถูกสี่ใบอีกแล้วครับวันนี้ครับ มีโชคอีกแล้วครับ
ไม่ได้ตั้งใจเนาะ
แม่น
เลขนี้เลขนี้นะคะสองแปดห้านี่มันเป็นเลขฝาโลงยายทวดเลย ที่ว่ามันไม่ออกที่เราตั้งใจตามกันเนาะแต่ตาคนนี้น่ะเขาตั้งใจซื้อสี่เก้า
ครับ ผมตั้งตั้งใจสี่เก้าสี่เก้าบ้านเลขที่ของยายครับเพราะผมก็ตามมาตลอด
ยายทวด
อืม
ตามมาสองสามงวดแล้วเลขเนี้ย
นะครับ ครับ
หมายถึงว่าเมฆนี่คือตั้งใจซื้อสี่เก้า
สี่เก้า
แม่น
ข้างหน้าไม่ได้สนใจด้วยซ้ำ
อืม
อืมแล้วมันมาออกเลขฝาโลงนี่
อ๋อ
สองแปดห้ามันมาอยู่ในใบเดียวกันตอนซื้อเขาไม่ได้สังเกตนะ
สองแปดห้า อยู่ในใบเดียวกัน ถ้าถ้าเลขสองนี่เป็น เลขสี่เนาะกับถือสองเด้งเลยเด้ครับ
อืม
นี่ครับ
คือคือหมานแท้
ก็บ่รู้ <laughs> บ่รู้ ดวงมันมาจังซี่บ่ผมก็แปลกใจคือกันครับ
ตั้งตั้งใจซื้อสี่เก้า
แม่น
อ๋อแต่ว่าออกเลขหน้า
แม่นหลายเที่ยเลยเด้นี่ครับที่
งวดงวดงวดที่แล้วก็ออกเลขหน้าถือเลขหน้า
แม่น
อ๋อ
หลายเที่ยแล้วครับนี่ที่ที่เป็นที่เป็นจังซี่นะครับ
เออ
แบบว่า บ่ได้ตั้งใจซื้อจังซี่นะครับก็บุญล้นทับมาตลอดครับ
อืม
ก็ถือว่าโชคดีสาธุครับ แต่นี่ครับเมียก็ซื้อด้วยกันครับ
งวดนี้น่ะ
เมียเขาซื้อของเขาเอง
งวดนี้น่ะเลขใต้ดินน่ะมันอั้นเยอะเนาะ หนูก็เลยไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเพราะว่าตอนนั้นก็อั้นตอนนี้ก็อั้นก็ ถ้ามีได้ก็ได้นิดหน่อยเลขปู่ศรีสัตว์นะคะได้นิดหน่อยได้ไม่เยอะก็เลยไม่ไม่มีเงินมาโชว์นะงวดนี้ <laughs> มันไม่มันไม่ไม่ไม่ถูกไม่เยอะค่ะ
ไอ้ เลขเลขใต้ดินมันอ่านหลายเนาะก็ก็บ่ได้ซื้อกันครับเลขใต้ดิน
ค่ะ ใช่ ตัวนั้นตัวนั้นก็อั้นตัวนี้ก็อั้นขนาดห้าหกที่เราตั้งใจจะซื้อเยอะๆมันก็อั้น
ก็เลยก็เลยบ่ได้ซื้อ
ก็เลยไม่ได้ซื้อ นี่ก็ที่หนูฝันเนาะ หนูฝันเห็นยายน่ะมายืนตรงเสาบ้านหนูหนูก็คิดตลอดว่าเมื่อที่แล้วยายไม่ได้ให้ถูกสี่เก้าแล้วยายจะมาย้ำเลขตัวเดิมบ่ที่หนูบอกเนาะ หนูก็เลยซื้อเลยสี่เก้า นี่ก็เป็นสี่เก้า อันนี้อ่า
ไปมองๆให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
นี่ก็สี่เก้าแต่ไม่ถูกเนาะ
ท่านผู้ชมเห็นบ่
อันนี้ก็สี่เก้าอีก ก็ไม่ออก <laughs> อันนี้ก็ เนี่ยมันหาห้าหกไม่ได้ก็เลยเอาเป็นห้าหกหน้าซะก็ก็ไม่ออก อันนี้ก็เป็น
หกสี่
สี่เก้านั่นแหละแต่ว่าซื้อกลับนะซื้อกลับกัน
สี่เก้า
นี่มาได้ใบนี้เหมือนกันเนี่ยแผงเดียวกันที่ซื้อดึงไว้กันนี่แหละ
แค่ห้าใบ
มันมาได้สี่สี่เก้า
อืม
หนูว่าตั้งใจซื้อสี่เก้าอยู่แล้วเพราะว่ายายมายืนหน้าบ้านเห็นยายมายืนเลยใกล้จะสว่างฝันนะเนาะ ก็เลยคิดว่าเนี่ยเลขยายที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่มาก็สี่เก้า ก็เลยซื้อแล้วก็เลยได้ไป
แล้วก็แล้วก็สองแปดห้าเด้ยังบ่ทันมาอีกเลขฝาโลง
อืม
ก็หนีได้จะออกได้
ไอ
แต่บ่ไอ้เลข
สรุปว่าก็ได้ทั้งสองคนเลย
ค่ะ
ได้ทั้งสองคนครับ
ได้แผงเดียวกันเลยค่ะนี่คือเขามาขายหนังสืออยู่พญายอันนี้มาดึง
ได้ทั้งสองคนแผงเดียวกัน ถือไว้เด้อ
อืม
มาดึงก็ได้ ก็ได้รู้ได้จากสี่เก้าสี่สี่เก้าเพิ่นได้จากสองแปดห้า
ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นี่ครับ
โอ้
นี่ครับ
โอ้
นี่แหละอัน
อันนี้อันนี้อันนี้ของเขยอีสานใต้
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือของคำแก้ว
ใช่
ครับ
สี่เก้าเหมือนกันแต่ว่าคำแก้วถือสี่สี่เก้าของเมฆสี่เก้าบ่ถือมาถือสองแปดห้า
ค่ะ ใช่
แม่นครับ
เอ้าคือดวงดีแท้
มันก็ บุญล้นทับครับ
กบหน้าซื้ออีรับตับใหม่บ่เห็นถือ
โดยบ่ได้ตั้งใจ ครับ
งวดนี้น่ะหนูซื้ออันนี้เยอะมากเลยนะ
ถือ
คุณผู้ชมดูมันเป็นเลขห้าใบห้าใบเนาะ เงินมันก็หมดไปเยอะแล้วน่ะมันก็เลยไม่ไม่ได้ลงใต้ดิน
อืม
เยอะเท่าไหร่
อืม
ลงนิดหน่อย
ไม่ใต้ดินก็มีแต่เลขอันยาวเป็นหางว่าวครับ
มันก็เลย ใช่ ก็เลยได้ไม่เยอะแต่
ก็เลย
อืม
มาได้อันนี้
บ่บ่ได้ซื้อกันหรอกครับใต้ดิน
ก็เลยไม่ได้อันนี้จริงๆแต่จริงๆแล้วน่ะเนาะที่ท่านผู้ชมถามว่าซื้อเลขตัวไหนทำไมไม่ถ่ายให้ดูมั่ง
ครับ
หนูอ่ะเป็นคนซื้อเยอะ ถ้าเอาลงให้ดูอ่ะท่านผู้ชมก็จะซื้อตามหนูไม่ไหว เพราะว่าหนูทำตามใครรู้ไหมไปกับกบนา ไปมองใดเห็นลอตเตอรี่ก็ซื้อมองนั้นหนูก็ย่านเขาได้ลื่นนะเห็นเขาซื้อหนูก็เอาน้ำกับเขาอ่าเขาซื้อเขาจอดเขาดึงหนูก็ดึงน้ำกับเขานะไปน้ำเขานะ
ซื้อไว้เบิด
แต่กบนาบ่ถือเด้อกบนามีแต่เฉียด มีงวดนี้ล่ะที่ว่าถือสองโตโอ้ย
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าหยังรู้บ่อุ้ยเขาซื้อคันเขาได้นี่เฮาเฮาสิบ่ได้นะ
อืม
เลขหมองที่เฮาไปขอ สมมุติว่า สมมุติว่าเราไปขอเหมือนเช่นเราไปขอปู่ศรีสัตว์เนาะได้ เจ็ดแปดหนึ่งจังซี่นะ
งวดงวดนี้ก็เข้าเด้อครับท่านผู้ชมของเอ่อปู่ศรีสัตตนาคราชครับ
ค่ะ ก็ใช่
อ่าเจ็ดแปดหนึ่งครับ
ก็เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งค่ะซื้อก็ได้น้อยๆแน่ๆค่ะก็ได้
เต็มๆเลยครับ ครับ
แต่ว่า
อืม
ปู่ก็เมตตาให้ให้มาสองงวดละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปตามต่ออยู่เนาะ
ปู่ก็เมตตา แม่นครับไอ้ไอ้ไอ้เจ็ดแปดหนึ่งคลิปที่ผมลงไปนะครับที่ปู่ศรีสัตตนาคราชนะครับก็มีคนมาดูก็ก็
ค่ะ
เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ถูกนำอยู่เดะครับที่ที่เพิ่นเอ่อมาเบิ่งนะครับเพิ่นก็
ก็คือว่า
เม้นมาบอกอยู่
ปู่พญานาคพวกเราศรัทธาเป็นการส่วนตัวเนาะ เราก็ศรัทธาถึงงวดนี้จะไปได้ไม่ได้ก็คือเราต้องไปไหว้ไปไหว้ไปขอตลอดเพราะเราศรัทธาตรงไหนเราก็ไปตรงนั้นนะจ้ะ
ครับ ครับ แล้วแล้วแล้วก็มีที่ว่าผมไปจุดธูปโค้งสุดท้ายของปู่วัดดวงหลวงปู่สวงอะครับที่ปู่วัดดวงนะครับออกมาสามแปด สามแปดเก้าครับผมจุดได้สามแปดเก้าครับแต่ท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็ถูกน้ำถูกถูกตามกันหลายคนอยู่ครับ ที่ว่าจุดธูปนี่อ่าอันนี้คือเลขธูปครับแล้วก็หลายๆคลิปก็ถูก ตรงคือกันครับท่านผู้ชมครับสำหรับงวดนี้เนาะ ก็มีหลายๆหม่องที่ถูก
ค่ะ ก็มาเว้าสู่ฟังก็คือเนี่ยค่ะได้ส่ำนี้แหละงวดนี้
วันนี้ก็เลยบ่ซื้อปานใด
ก็บ่ได้
บ่ได้จับเงินสด
ก็บ่ได้หลาย
ค่ะ บ่ได้บ่บ่ได้
ก็ถูกนิดหน่อย
จับหลายปานใดได้ได้แค่นี้ล่ะค่ะ
ครับ
อืม
แต่ก็ยังว่าได้เนาะแต่ถ้าถามว่าคุ้มค่าบ่ เข้าไปมื้อนั้นมื้อนี้ก็ทั้งทำบุญทั้งซื้อเลขมาหักลบกลบมันก็ คือแต่เราต้องไปเนาะไปหาแนวทางให้ท่านผู้
แม่น
อืม
ชมนั่นนะ
อืม
ถ้าถามว่าได้กำไรหยังจั่งซั้นจั่งซี้บ่มันก็บ่ปานใดดอกค่ะ แต่ถึงจะถูกใบหนึ่งหนูก็ดีใจ เราซื้อเลขถูกนะคะ
อืม
ถูกห้าบาทสิบบาทก็ดีใจ
ครับซื้อละซื้อหลายเนาะมันก็มีเปอร์เซ็นต์ถูกหลาย
ว่าเราซื้อถูก
แต่แต่ว่ายายให้ให้มาจักงวดแล้วนี่
ยายให้มาตั้งแต่ห้าศูนย์
เกือบเกือบทุกงวดเลย
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์มาต่องวดเจ็ดเก้า
เก้า อืม
แล้วก็งวดเมื่อกี้ก็ ฝันถึงยายแต่ก็ไม่ได้ออกเนาะไปออกบ้านเลขที่พี่แกสามห้าเก้าเนาะ
อ๋อ เออแต่
ไอ้อะไรนะ ใช่สามห้าเก้าไปออกเลขที่
อืม
อืม
พี่แกก็ไม่ออกแต่งวดที่แล้วน่ะ
อืม
งวดที่แล้วน่ะ ถ้ามาสี่เก้านะหนูได้เยอะ
อืม
แต่หนูก็ไม่คิดจะทิ้งเพราะว่าก็ยังฝันเห็นยายอยู่มายืนหน้าบ้าน ก็ไม่คิดจะทิ้งเลขตัวนี้อ่ะก็เลยจะก็เลยซื้ออีก ก็เลยซื้ออีกก็เลยได้ก็ถือว่ายายเมตตาให้มาอีกเนาะจ้ะ
อืม อ๋อก็เลยก็เลยแบบว่าตามเหมือนยายอยู่
ใช่ค่ะตาม
งวดนี้อาจบ่แน่
ค่ะ
เหลือหยังว่าเหลือที่ว่าบอกกันหน่อยว่าอาจสิเซ็นบาย
ไอ้
ค่ะจิเส้นว่ายาย
ก็บอกบอกยายไปว่าถ้าถ้ายายให้เลขถูก
สามงวด
อ่าสามงวดสิเฮ็ดพิธีเซ่นไหว้หัวหมูหยังบนบนไว้นะครับให้เพิ่นนะ
นี่มันก็ได้สามงวดแล้วค่ะ ค่ะ แต่หนูสิลงคลิปอยู่ว่าหนูสั่งของเรียบร้อยแล้วหนูว่าสิ เฮ็ดพิธีเซ่นไหว้ให้ยายมื้ออื่น
ครับ
โอเค
ค่ะ
และเลขเลขของคุณยายเนี่ยที่ยังบ่ออกก็มีสองแปดห้าที่เลขฝาโลงที่ตามมาตลอดเนาะ
อ๋อ
ก็ยัง
สองห้าแปดว่ะ
เออสองห้าแปดค่ะ
อ่าสองห้าแปด สองห้าแปดที่ยัง
อืม
ค่ะแล้วเมื่อกี้ที่หนูบอกว่าแกมายืนเกาะเสาจะออกเลขเสาหรือเปล่าต้นเสาที่เขียนไว้มันก็มีอยู่นะหนึ่งเจ็ด
บ่ออก อืม หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ครับ
อืม
อืมก็มี
เดี๋ยวท่านท่านผู้ชมไปเบิ่งด้วยครับเลขเสาของคุณยายยายทวดนะครับ
อืม
อ่าตอนนี้ เจ็ดหนึ่งนี่ออกไปแล้วครับแล้วก็ยังมีตัวเลขที่เหลืออยู่นะครับที่ยังบ่ออกครับก็มีหนึ่งแปด หนึ่งแปดแปดห้า แล้วก็ยังอีก จำได้บ่
สองหาสองสี่
สองสี่
สองห้าสองสี่เนาะ
ค่ะแค่นั้นค่ะ
อืม
ที่ยังบ่ออกก็มีก็มีแค่นี้ครับที่ยังบ่ออกแต่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่ออกมาแล้วครับนี่ที่ผมลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งในคลิปที่ผ่านมาเนาะครับ
อืม โอเคเดี๋ยวก็คือวายเส้นนี่ก็คือสิบอกกล่าวยาย
ค่ะ
เร็วที่สุดอาจสิขอโชคแล้วต่อเลย
ขอขอส่งแล้วต่อ
ขอค่ะ
อืม
แต่นี่ครับบ้านเลขที่เล่านี่ครับ สี่เก้านี่ครับสี่เก้านะครับแต่มันมันมาออก เลขอ่าเลขเลขท้ายเนาะเลขเลขท้ายสามตัวที่หมุนสองครั้งนะครับ
เลขท้ายสามตัว
มันออกออกเลขท้ายนี่ครับ แต่เลขสองตัวยังบ่ทันมาครับแล้วก็เลข อ่าท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ยังบ่ทันมาครับแต่มันมันมาออกนี่แหละครับแล้วก็
แล้วก็เจ็ด
แล้วก็อีหยังก็เจ็ดเจ็ดเก้าบ่เจ็ดเก้ามันมาออกเลขหน้าอีกไหมเลขอายุ
เจ็ดเก้า ไม่มันออกเลขท้ายสามตัว
เอ้ยเลขเลขท้ายสามตัวคือกันบ่
อืม
แต่ว่าพวกหนูไม่ได้ถูกเลขนะไม่ถูกเลข
อืม ก็บ่คิดว่ามันสิมาอีกนะก็เลยบ่ได้ซื้อไว้
มันออกไปแล้วไงรอบนึงเจ็ดเก้าเนาะ
เออมันมาออกงวดนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ก็เลยไม่ได้ซื้อ
ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นดวงเนาะ
แม่น
ค่ะ
อืม ประมาณ
แล้วก็
ก็
นั้นนี้
ก็ตามเลขเรามาตลอดล่ะ
แล้วก็ที่ว่า กบนาก็พาไป ขึ้นเขาที่วัดถ้ำแล้วก็ได้เลขมาหลายตัวที่ถูกก็
ก็
เดี๋ยวก็จะพากันไปอยู่เนาะพากันไป
ใช่ ก็เลขเลขเลขที่ผมจุดธูปก็คือที่ว่าวัดถ้ำผาไซเนาะก็มีเลขของ อ่าปู่ฤาษีที่เขา
อืม
ที่จุดได้นะครับ
แล้วก็เลขงู
แล้วก็เลขงูแล้วก็เลขปูแดงไหมาเจ็ดหนึ่ง
เลขงูหลอกค่ะ
ปลาสัตว์
นะครับ แล้วก็เลขปีปราสาทกับเขา
เออผีป่าช้า ค่ะ
อืม
ครับ
ครับ
พวกเขาหลายหม่องครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
อืม
ลองไปไล่เบิ่งคลิปของผมเด้อครับ
แล้วก็ไม่เหลือว่าสิไปแต่ก็ว่าฝนตกแล้วค่ะแต่ว่าก็สิไปอยู่แต่ว่า
แต่พายุมันเข้าช่วง
ทางมันไม่ค่อยดีเนาะมันเป็น
สิขึ้นสิขึ้นเขาได้บ่บ่ฮู้เด้
ค่ะ
อ่าทางทางที่ไปวัดถ้ำผาไซนะครับถ้าฝนตกนี่ครับเบิดซิดครับเบิดซิดเลย
แต่ว่า อันมื้อนั้นที่ว่า เขาลอดถ้ำลอดเนาะที่ว่า แฟนหนูอ่ะเคยอีสานใต้อะเขารอดไม่ได้แต่กบนาเขารอดมาได้แต่หลวงตาที่ว่าที่เราบอกว่าเป็นพระธุดงค์ในป่าท่านบอกว่ารอดเข้าไปแล้วถ้าจะให้ดีต้องรอดกลับ
อืม
รอดกลับ
ออกทางเก่าแล้ววันนั้นกบนาเขายังไม่รอดกลับเขา
อืม
อืม
ก็ต้องไปรอดกลับทางเก่า
ก้มหน้ากับแฟนพากันรอดเข้าไปครับ
เขาก็ต้องไปรอดกลับทางเก่าเขา
เออ ครับ
ขนาดสองคนนี่บ่รอดแต่ก็ทั้งถือถือถือทั้งถ่ายถือทั้งหนาเนาะกบหน้ารอดแท้ๆถือสองตัวเนี่ยโอ้ย
อ้วนพากันอ้วนก็ไม่ได้
ครับ
<laughs>
<laughs> หมดสิทธิ์
เดี๋ยวจะได้
แต่แต่ช่วงนี้ก็ถือว่าโชคดีเดะเนาะหลายๆงวดบ่ถูกหลายก็ถูกน้อยครับแต่ก็ถูกตลอดตั้งแต่เฮ็ดคลิปหวยมานี่ครับถูกมาตลอดครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าไปทำบุญแบบว่าไปตรงไหนก็ทำบุญกับพระทำบุญถวายนั่นนี่อะไรเงี้ยก็
อืม
บางทีก็จะทำนำพาให้เรามีโชคเหมือนเราเชื่ออย่างนั้นเนาะ
แม่น
ค่ะ
ครับ
โอเค
ค่ะก็เลยไป
แล้วก็ศรัทธาศรัทธาในการไปหาเลขครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ศรัทธาในสถานที่ที่ที่ไปนะครับ
ค่ะ คือเราไปแต่ละหม่องเราก็บ่ได้ว่าโอ้ยหม่องนี้มันสิดีบ่หยังบ่คือเราไปคือเราศรัทธายกมือไหว้ขอทำคลิปหยังซี้ก็คือว่าเราศรัทธาทุกๆหม่องที่เราไป
แม่น
ทั้งๆ
ไหว้
แม่นครับ
ที่แต่เราแนมบ่เห็นเนี่ยเนาะ
ทุกๆหม่อง
บ่บ่
ใช่ค่ะ
อืม
เห็นอืม
เดี๋ยว
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากสิบอกกับท่านผู้ชมก็คือว่าก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนครับที่มาให้กำลังใจมาติดตามให้เนาะแล้วก็ขอบคุณอ่า
ค่ะ
เอฟ ซี จากทางกบหน้าเนาะครับ
ค่ะ
ที่เข้ามาให้กำลังใจตลอดครับ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณกบนาที่พาเรามาทำช่อง YouTube
ใช่
ค่ะแล้วพาเราไปทำบุญเราก็นี่แหละที่เราได้โชคได้ลาภมา
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมโอเค
ที่ได้พาเราไปทำบุญตรงนี้ด้วย
ครับ
เดี๋ยวค่อยติดตามนะ
สำหรับตัวผมสองคนผัวเมียนี่เนาะครับก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้ดีๆแล้วก็แล้วก็เอ่อเฮ็ดในสิ่งที่ดีนะเพื่อนำเสนอกับท่านผู้ชมครับ
อืม
เพื่ออ่าตอบแทนท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับ
เข้ามารับชม ค่ะ
สิเฮ็ดเว้าบ่เว้าบ่ออกนะครับก็สิเฮ็ด
ค่ะ
ดีใจนะ
เอ่อก็สิเฮ็ดสิ่งที่ดี
ค่ะ
อืม
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะแบบว่าเพิ่งทำเนาะยังไม่ค่อยเก่ง
ครับ ยังบ่ทันเก่งครับ
โอเค
ก็ยังบ่ทันเก่งหลาย
เดี๋ยวถ้าติดตามคลิปต่อๆไปเนาะ
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างที่นำเสนอเนี่ยก็
ก็คือความ
มีทั้งเขาทั้งบ่เขานำเนาะ
แม่นครับก็คือความจริง
อืม
ครับก็คือนำเสนอให้ท่านผู้ชมเห็นก็คือความจริงแล้วก็
ค่ะ
อ่าจริงใจครับโดยความจริงใจกับท่านผู้ชมทุกๆคนเนาะครับ
แล้วก็ไอ้ ดวงเนาะดวงจะถูกหวยน่ะบางทีบทจะได้มันก็ได้มาง่ายๆแค่เราศรัทธามันเนาะ
แม่น
บทจะได้ก็ได้มาง่ายๆ
ครับ ตัวเลขก็ต้องต้องศรัทธา ขนาดตัวผมนี่ผมซื้อหวยเนาะครับ ผมก็ส่วนมากผมก็บ่ค่อยได้ซื้อครับ อย่างที่บอกท่านผู้ชมนั่นล่ะ แต่เวลาผมซื้อ ผมสิซื้อเฉพาะเลขที่ผมมักอีหลีครับ แล้วก็แล้วก็แบบ คือ คือแปลกๆจั่งซี้นะผมสิซื้อครับ ส่วนมากอะแฟนผมสิเป็นคนซื้อเป็นเป็นส่วนหลายครับ
อืม โอเค
ครับ
โอเคจะได้ก็คอยติดตามคลิปต่อๆไปที่นำเสนอให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
ลุ้นไปนำกันครับทุกอย่างก็เป็นเพียงแค่แนวทางบ่ฮู้ว่าสิเลขสิออกตัวใดเนาะ
ครับ
<laughs> ติดตามงวดที่จะฮอดงวดวันที่ใดนะสิบหก
วันที่ สิบหกตุลาคม
อืม
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับจากจากนี้ไปเนาะ
โอเค โอเคครับผมขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเว้าสู่กันฟัง
ครับ
ให้ใส่นำแหน่เด้อเด้อถือสูงงวดเลยเด้
<laughs> กบหน้ามันก็ถืออยู่ตัว
<laughs> ถือสองตัว
มื้อนี้
แปดสามมันถือ
มื้อมื้อนี้ก็มากินหมูกระทะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ มื้อนี้เพิ่นมีลอตเตอรี่มาอ่านด้วยกันสิแปดสาม
<laughs> โอเค เดี๋ยวติดตามงวดหน้านะครับเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ให้ทุกคนประมาณครับรอติดตามชมคลิปจากช่องเขยอีสานใต้และกบหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ